ปัจจุบันสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยมีสภาพผันผวน เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างรวดเร็ว ส่งผลต่อการคาดการณ์การวางแผนการเพาะปลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้าว ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีพของคนไทยส่วนใหญ่ เกษตรกรบ้านวังหว้า จึงได้ปรับเปลี่ยนการเพาะปลูก เพื่อให้สอดคล้องกับเหตุผลศักยภาพของพื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นพื้นที่ที่ราบลุ่ม ดินมีลักษณะเป็นกลุ่มดินไร่ทั่วไป ผสมกับกลุ่มดินทราย ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำ ความสามารถในการอุ้มน้ำน้อย เป็นพื้นที่ลูกคลื่นลาด สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ประสบปัญหาภัยแล้ง ทำให้ผลผลิตข้าวนาปีเสียหายเป็นจำนวนมาก เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ปลูกข้าวไร่ มีผลกระทบบ้าง แต่ยังได้รับผลผลิตเฉลี่ย สามร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เหตุผลทางด้านสังคม เกษตรกรมีความชำนาญด้านการปลูกข้าว เนื่องจากเป็นวิถีชีวิตและผลิตเพื่อการบริโภคในครัวเรือน ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชุมชนที่สืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ และมีความสามัคคี รักและเอื้ออาทรต่อกัน การปลูกข้าวไร่จึงเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามไว้ เช่น การลงแขกเกี่ยวข้าว การนวดข้าว การขนข้าวขึ้นยุ้งฉางเป็นต้น นอกจากนั้นเป็นการกระจายแรงงานให้มีการทำงานตลอดปี ลดการอพยพแรงงาน และที่สำคัญ การเก็บเกี่ยวข้าวเป็นช่วงที่เยาวชนปิดเทอม ทำให้มีแรงงานจากเยาวชนมาช่วยเหลือในครอบครัว เกิดความผูกพัน กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่บ้านวังหว้า อำเภอบ้านแฮด เป็นแบบอย่างของจังหวัดขอนแก่น ที่ได้นำพันธุ์ข้าวไร่มาปลูกสลับกับอ้อย และมันสำปะหลัง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนข้าวบริโภค และเสริมรายได้ จนทำให้โครงการปลูกข้าวไร่ของอำเภอบ้านแฮด สามารถแก้ปัญหาความยากจนในชุมชนได้ และมีเกษตรกรขยายพื้นที่ปลูกข้าวไร่เพิ่มมากขึ้นทุกปี พร้อมทั้งมีการรวมกลุ่ม จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมการผลิตพันธุ์ข้าวชุมชน เป็นแหล่งผลิตพันธุ์ข้าวไร่พันธุ์ดี ออกจำหน่ายเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากจุดเริ่มต้นการปลูกข้าวไร่แก้จนที่บ้านวังหว้า อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ได้ขยายครอบคลุมไปทั้งอำเภอ และเปลี่ยนสโลแกนใหม่เป็น การปลูกข้าวไร่แก้จนแบบคนบ้านแฮด ปัจจุบัน อำเภอบ้านแฮดมีพื้นที่ปลูกข้าวไร่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ไร่ ผลผลิตที่ได้จะนำมาบริโภคในครัวเรือนและจำหน่าย นำรายได้เข้าสู่ชุมชน และมีหน่วยงานต่างๆให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุน ทั้งภาคราชการและท้องถิ่น นอกจากนี้ ยังจัดตั้งเป็นศูนย์ส่งเสริมและผลิตพันธุ์ข้าวชุมชนบ้านวังหว้า เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ และแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพันธุ์ข้าวไร่ อำเภอบ้านแฮดมีข้าวไร่เป็นจุดแข็งของอำเภอ ที่มีการนำมาทดลองปลูกในพื้นที่ไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลังแล้วได้ผลดี มีการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้กลายเป็นแหล่งผลิตข้าวไร่ที่สำคัญของจังหวัด ปัจจุบันมีเกษตรกรปลูกข้าวไร่ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ เป็นแหล่งผลิตพันธุ์ข้าวไร่ที่ดี มีคุณภาพระดับประเทศ จังหวัดขอนแก่น มีนโยบายชัดเจนในการส่งเสริมการปลูกข้าวไร่ โดยอำเภอบ้านแฮดเป็นศูนย์กลางการขยายพื้นที่เพาะปลูกไปยังอำเภออื่นๆ ที่มีสภาพภูมิประเทศคล้ายคลึงกัน ดังนั้น จึงสรุปได้ว่าการปลูกข้าวไร่ จึงเป็นทางออกสำหรับการแก้ปัญหาในการดำรงชีพของเกษตรกรบ้านวังหว้า อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ที่มีพื้นที่เพาะปลูกในสภาพดินไร่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาพื้นที่เพาะปลูก สภาวะของน้ำฝนที่ไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงของสังคม ซึ่งล้วนเป็นปัญหานำพาไปสู่ความยากจน การปลูกข้าวไร่จึงเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตและโครงสร้างสังคม เพียงแต่นำเข้ามาสอดแทรกกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดความมั่นคงในด้านอาหาร รายได้ และสังคมที่ยั่งยืนต่อไป